เมื่อเช้านี้ โยมในวัดเนี่ยนอนน้ำลายฟูมปากอยู่ เออ เนี่ยการอยู่ร่วมกันมันก็ สายตาต้องสอดส่องดูกันบ้างเด้อ ใครอยู่ใกล้ใครก็ให้มองกันดูกันบ้าง ว่าถ้าใครจะมีอาการความเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างอะไรต่ออะไรมา อยู่ด้วยกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันได้บอกกล่าวกันได้แนะนำกันได้ อะไรถ้าถ้าเหลือวิสัยที่ตัวเราเองจะช่วยเหลือเราก็บอกหมู่บอกเพื่อน บอกคนอื่นเขามาช่วยกัน เหมือนเมื่อเช้านี้ นอนน้ำลายฟูมปากอยู่ผู้เดียวถ้าไม่มีใครเข้าไปเห็นเนี่ย ก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงอะเด้อ มันจะไป นอนตายคนเดียวเหมือนคนอนาถามันก็ไม่ใช่แหละ อยู่ด้วยกัน อยู่ใกล้กันเป็นอะไรต่ออะไรกันยังไม่รู้สีรู้สากันมันมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในการเช่นว่า เช่นในการอธิษฐานพรรษาอย่างนี้แหละ องค์หลวงปู่มั่น เนี่ยนะท่านปรารภท่านพูดถึงการถ้าอธิษฐาน วิหาเล มันจะอยู่ได้เฉพาะกุฏิของตัวเราเอง เฉพาะสถานที่อยู่เราจะไม่ออกไปค้างแรมนอกกุฏิหรือนอกบ้านพักของเราเอง อันนี้ถ้าหากหมู่เพื่อนอยู่กุฏิหลังอื่น เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะไม่สามารถที่จะไปดูแล ไปเยียวยาหรือไปอะไรต่ออะไรได้ เพราะว่ามันจะขาดพรรษา เพราะฉะนั้นหลวงปู่มั่นท่านจึงพาสานุศิษย์ทั้งหลาย อธิษฐานให้เป็นให้เป็นอาวาเซ่ ให้เป็นรอบวัดเอาวัดเนี่ยเป็นเขตเป็นบริเวณ วัดป่าบ้านตาดเราก็มีกำแพงรอบรอบวัดอยู่แล้ว เราก็กำแพงรอบวัดนี่แหละเป็นเป็นเขตที่เราอธิษฐานพรรษา เพราะในกุฏิไหนในบ้านพักหลังไหนเราก็สามารถที่จะไป ดูแลช่วยเหลือกันได้ทั้งนั้นแหละ การอยู่ร่วมกันมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันได้เพราะวัดป่าเราอยู่ห่างไกลจากจากเมือง ห่างไกลจากโรงมดโรงหมอ มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีมีอะไรเกิดขึ้นมาเราก็ เราก็ดูแลรักษากันไปถ้าหากมันเกินวิสัยของเราเหลือวิสัยแล้วเราก็อาศัยผู้อื่นที่เราพออาศัยได้ เช่นเมื่อเช้า เนี่ยพอพอมีผู้ไปพบเห็นก็รีบมาบอกรีบมาบอกทางนี้ก็รีบ แจ้งข่าวไปทางโรงพยาบาลขอรถโรงพยาบาลรีบมาดูรีบมา มารับ มันก็ทันการไป อันนี้แหละเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันได้ ไม่ใช่ตัวใครตัวมันไม่สนใจใส่ใจคนอยู่ใกล้คนอยู่ไกลก็ไม่สนใจ อะไรต่ออะไรแบบนี้มันก็ มันก็ไม่แตกต่างกันอยู่ผู้เดียว เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันก็บอกเตือนอยู่เสมอว่าความสมัครสมานสามัคคีความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำพาการอยู่ร่วมกันให้มีความสุขความอบอุ่นไปได้ และถ้าหากพวกเรารักษาความสามัคคีความพร้อมเพรียงกัน อย่างเหนียวแน่นแล้ว แม้จะมีภัยอันตรายมาจากข้างนอก หรือมาจากกลุ่มอื่นคิดจะทำลายเราก็ยังไม่สามารถทำลายได้ เพราะความสามัคคีพร้อมเพรียงของเราเนี่ยแหละมันจะช่วยกันหนุนช่วยกันคุ้มครองปกปักรักษาได้ เปรียบประดุจเปรียบประดุจเหมือนไม้ในป่าใหญ่ แม้ลมพายุจะโหมกระหน่ำพัดมาอย่างรุนแรงขนาดไหนก็ตามเมื่อมีต้นนี้ช่วยกันค้ำช่วยต้นนั้นก็ช่วยกันยันไว้ <coughs> มันก็สามารถผ่านลมพายุไปได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าไม้โดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งนาลมพายุไม่ต้องไม่ต้องรุนแรงมากหรอกมันก็สามารถหักโค่นต้นไม้นั้นลงเสียได้ พวกเราถ้าหากพวกเราไม่พึ่งพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ เหมือนอยู่ตัวใครตัวมัน เวลามีภัยมีอันตรายมาก็ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือช่วยดูแลช่วยคุ้มครองให้ ผลที่สุดตนเองก็ไม่สามารถป้องกันภัยอันตรายให้แก่ตัวเองได้ก็ถูกภัยอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาครอบงำ ให้เกิดเป็นทุกข์เป็นให้เกิดเป็นทุกข์ให้เกิดเป็นความล้มความพังทลายไปได้แต่ถ้าพวกเราอยู่ร่วมกันแล้ว เราก็พยายามรักษาความพร้อมเพรียงความสมัครสมานสามัคคีด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจกันต่อกันมีอันไหนช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือช่วยปกปักรักษาป้องกันได้เราก็ยินดีที่จะไปช่วยกันป้องกัน ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แหละจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอย่างเดียวกัน เมื่อพวกเราอยู่ด้วยกันอย่างอย่างมีความสามัคคีกันแล้วการปฏิบัติหน้าที่การงานอันใดเราก็ทำได้ด้วยความราบรื่น แม้การปฏิบัติธรรมของพวกเราเองเราก็ไม่มีปริโภทความกังวล ในการปีนเกลียวในการก่อเวรก่อภัยอะไรต่ออะไรขึ้นมา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมหรือการทำหน้าที่อะไรก็เราก็ทำได้ด้วยความราบรื่นหรือด้วยความสะดวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แม้มันจะเป็นภายนอก นอกออกมาจากการอบรมจิตอบรมใจของเราเองก็ตาม เราอาจจะมาคิดหรือมา มา พูดมาใส่ใจตัวเองว่าเราออกมาจากบ้านจากเรือนเราออกมาเพื่อมาภาวนาเราไม่ได้ออกมารับใช้ผู้นั้นผู้นี้อะไรต่ออะไรต่างๆนานาอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องมันก็เป็นความเห็นแก่ตัวเกินไป แต่ว่าเมื่อเราอยู่มาอยู่ในหมู่ในพวกอะไรที่เราพอจะรับรับใช้ในหมู่ในพวกในบุคคลผู้นั้นผู้นี้ที่เกินกำลังของเขาเองที่จะทำได้ เราก็ไปช่วย เราก็ไปช่วยไปรับ ต่างๆนานาอย่างนี้เราก็ไม่ไม่น่าจะเรียกการช่วยอย่างนี้ว่าการรับใช้ น่าจะเรียกว่าการช่วยเหลือกันการสงเคราะห์กันมันน่าจะถูกต้องกว่า เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีน้ำจิตน้ำใจอยู่ด้วยกันอยู่เสมอแล้วมันก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความอบอุ่นให้เกิดขึ้นแก่ต่อพวกเรานั่นแหละ นี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้ความอบอุ่นอันนี้มันก็นำมาซึ่งความงาม ความงามใน ในเป็นผู้ใดก็ตามถึงมาพบเห็นมาเห็นมาสัมผัสมาได้ยินได้ฟัง เขาก็มีความ ปลื้มปลื้มปิติมีความภูมิใจที่มีโอกาสมาเกี่ยวข้องกับพวกเราเพราะพวกเราล้วนแต่มีความงามด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีกลมเกลียวเป็นอย่างเดียวกัน บุคคลต่างๆทั้งหลายที่เข้ามาเกี่ยวข้องเขาก็ได้รับอานิสงส์อันนี้ไปด้วย แต่ถ้าหากไม่มีแล้วใครมาเห็นก็เป็นที่รังเกียจเราเองยังรังเกียจหมู่พวกเราเองคนอื่นก็จะไม่มารังเกียจพวกเราได้ยังไง เนี่ยมาพิจารณาดูแม้กระทั่งเกิดกลุ่มพวกเราเองเรายังพากันรังเกียจกันเองอ่ะ แล้วเราจะไม่ให้คนอื่นเข้ามารังเกียจเราได้อย่างไร อันนี้พวกเราก็ควรที่จะใส่ใจควรที่จะระมัดระวัง เพราะฉะนั้นการการที่มาภาวนามาปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่เพียงแต่สักว่ามานั่งหลับตาอยู่กับพุทโธพุทโธอย่างอื่นรอบตัวของเราเราไม่สนใจไม่ใส่ใจ ถ้าเป็นอย่างนี้แม้เราจะมาหลับตาพุทโธขนาดไหนก็ตามมันมันก็ภาวนาไม่ลงหรอกเพราะว่าไอ้สภาพแวดล้อมของเรามันล้วนแต่เป็นอุปสรรคก่อเกิดให้เกิดเป็นอารมณ์เรื่องราวคอยมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราอยู่เสมอ แล้วเราจะมานั่งภาวนาให้มันจิตเป็นสงบให้มันมีความรู้แจ้งด้วยปัญญาของเรามันย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหากพวกเราได้วางพื้นฐานของสภาพแวดล้อมของความเป็นอยู่ของเราให้เรียบร้อยดีแล้วเนี่ยการมาภาวนาของเรามันไม่มีปริโภทไม่มีความกังวลที่มาคอยก่อกวนเราด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหมือนกับเราปูพื้นฐานในความเป็นอยู่ของเราดีแล้วเราก็มาภาวนา ก็เปรียบประดุจเหมือนชาวนาเนี่ยแหละที่มาทำนาเนี่ยเขาเพียงแค่ไปปักดำใส่ใจว่าเออฉันฉันจะได้กินข้าวก็เพราะฉันปักดำชาวนาก็มุ่งเน้นแต่การปักดำไม่สนใจในการในการไถในการคาด ดินนั้นก็มีแต่ความแข็งกระด้างรกรุงรังไปด้วยวัชพืชต่างๆนานามากมายไก่กอง แม้ชาวนาจะมีความขยันหมั่นเพียรในการปักดำขนาดไหนก็ตามเดี๋ยวปักดำลงไปปักดำลงไปเมื่อดินมันแข็งกระด้าง มันแห้งแล้งเลยปกคลุมไปด้วยวัชพืชต้นข้าวที่เขาปักดำก็เสียหายล้มเหลวไปมันไม่ได้เจริญเติบโตขึ้นมาได้ ผลที่สุดการปักดำเขาก็ปักดำไปอย่างสูญเปล่าไม่ได้ไม่ได้อะไรมาเป็นผลตอบแทนเลย แต่ถ้าชาวนาที่ฉลาดเขาก็เตรียมเตรียมพื้นฐานของของดินซะก่อนสภาพแวดล้อมของดินซะก่อนด้วยการไถ การไถให้ดินนั้นมันอ่อนนุ่ม แล้วก็ฆ่าเก็บเอาวัชพืชมันออกให้หมด ดินมีความอ่อนนุ่มปราศจากวัชพืชรกรุงรังอยู่ในผืนนาของเขาแล้ว ชาวนาปักดำลงไป มันก็งอกงามขึ้นมา พอเงยต้นกล้ามันงอกงามมันเติบใหญ่ขึ้นมามันก็ปกคลุมดินไอ้ไอ้วัชพืชต่างๆทั้งหลายก็ไม่สามารถงอกงอกเงยขึ้นมาได้เพราะมันมีต้นกล้าต้นข้าวมันมันปกคลุมไว้เสียแล้ว ผลที่สุดก็แตกดอกออกรวงมาตอบแทนให้ชาวนามากมายไก่กองเปรียบประดุจเหมือนพวกเราเนี่ยพวกเรามาภาวนาก็เปรียบเปรียบประดุจเหมือนชาวนาเขาปักดำนั่นแหละเราก็ต้องเตรียมพื้นฐานของความเป็นอยู่ของพวกเราเสียก่อนในความอยู่ร่วมกันให้มีความร่มเย็นให้มีความอบอุ่นมีความสามัคคีมีความเอ่อมีความเบิกบานในการอยู่ร่วมกันไม่มีปริโภท ที่จะมาเป็นอารมณ์รกรุงรังอยู่ภายในจิตในใจของพวกเรา เมื่อจิตใจของเรามี มีความเบิกบานในการอยู่ร่วมกัน ไม่มีอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่มารกรุงรังอยู่ภายในจิตในใจของเราเราก็มาปักดำลงไปด้วยจิตตภาวนา การภาวนาของเราก็มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยเรื่อยๆไป สักวันหนึ่งไม่เนิ่นช้าหรอกจิตมันก็รวมตัวเข้าสู่ความสงบได้ นี่แหละการสร้างพื้นฐานแก่จิตใจด้วยจิตตภาวนาเราต้องเราต้องวางปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันซะก่อนของชีวิตประจำวันของเราซะก่อน จากนั้นเราก็มุ่งเน้นลงไปเมื่อเราปูพื้นฐานดีแล้วเราก็มุ่งหน้าสู่การการภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยความมีสติ ถ้าเราทำได้อย่างสมบูรณ์อย่างดังที่กล่าวมาแล้วเชื่อเถอะว่าไม่ว่าท่านใดหรอกการปฏิบัติธรรมของบุคคลผู้นั้นล้วนแต่ต้องมีความเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปผลที่สุดก็แต่นำนำจิตใจเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมความเจริญในธรรมก็เกิดขึ้นมาในจิตในใจดวงนั้น เหมือนกับต้นกล้าที่มันมันเจริญงอกงามขึ้นมามันก็แตกดอกออกรวงมาให้เจ้าของได้ชื่นอกชื่นใจเป็นผู้ได้เสวยผลเหล่านั้นพวกเราผู้ปฏิบัติธรรมถ้าเราปูพื้นฐานมาอย่างสมบูรณ์แล้วการปฏิบัติธรรมของพวกเราผลที่สุดก็นำเอาผลปรากฏขึ้นมาสู่จิตสู่ใจของเรา นับตั้งแต่นับตั้งแต่ความสงบธรรมเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงความรู้แจ้ง ในธรรมทั้งหลายได้ อย่างแท้จริง นี่แหละเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของพวกเราอย่าสักแต่ว่ามันหลับหูหลับตาพุทโธเป็นหัวหลักหัวตอ ไม่สังเกตไม่ดูแลไม่แก้ไขไม่ชำระไม่ปรับปรุงอะไรเลยเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้น นักปฏิบัติธรรมต้องเป็นนักสังเกตนักกับปรับปรุงนักคิดนักค้น พอเห็นไอ้สิ่งส่วนใดควรต่อการแก้ไขแล้วเราก็ต้องรีบแก้ไข อย่าดื้อรั้นดันทุลังไป อะไรที่ควรจะรักษาความเจริญอันนั้นไว้เราก็ต้องรักษาให้ดีควรจะทำให้เพิ่มพูนความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเราก็ต้องเพิ่มพูนด้วยความภาคความเพียรของเรา ถ้านักภาวนาเราให้มีความแยบคายรอบคอบในทุกสิ่งทุกประการ ตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งถึงหลับนั่นแหละ เป็นเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องมันแยกแยะคลี่คลายพิจารณาแล้วก็สังเกตสังกาแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยเรื่อยๆไปนั่นแหละ นี่แหละจึงเป็นความไม่ประมาทไม่นอนใจของนักปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ถ้ามานักปฏิบัติธรรมมีข้อปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แล้ว ยังไงก็ตามเดี๋ยวมันก็เป็นไปเพื่อความเจริญบนเส้นทางแห่งการปฏิพฤติปฏิบัติของพวกเราแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้พวกเราอย่าไปมองข้ามในการอยู่ร่วมกันเราต้องอยู่ร่วมกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันให้มีความอบอุ่นขึ้นมาให้ได้ อย่าให้มีอะไรปีนเกลียวอย่าไปเพ่งโทษ ต่อกันมองกันก็ให้มีแต่ความปรารถนาดีต่อกันมีความเมตตากรุณาต่อกันปรารถนาดีต่อกันหวังที่ช่วยเหลือต่อกันคนอื่นก็ได้ดิบได้ดีก็มีความเจริญก้าวหน้า เราก็แสดงมุทิตาจิตพอยินดีไปกับความเจริญก้าวหน้าของบุคคลผู้นั้นนั่นแหละการอยู่ร่วมกันถ้าเรามีพรหมวิหารทั้งสี่ประการแล้วแต่การอยู่ร่วมกันของพวกเราล้วนแต่มีความสุขความอบอุ่นอย่างแน่นอน อ่ามันไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะทำให้การอยู่ร่วมกันของพวกเราเดือดร้อนหรอกเราจะอยู่มากอยู่น้อยขนาดไหนมันก็มีความอบอุ่น แต่ถ้าหากพวกเราไม่มีพรหมวิหารในการอยู่ร่วมกันแล้วแม้อยู่น้อยๆมันก็ปีนเกลียวกันได้อยู่มากๆมันยิ่งเป็นเหตุให้ปีนเกลียวกัน ง่ายขึ้นไปอีกเนี่ยแหละก็เพราะจิตใจของเรามันไม่มีไม่มีความเมตตากรุณามันมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความเพ่งโทษเพ่งร้ายต่อคนอื่นเขาจิตใจของตัวเราเองตัวเราเองมันก็มีแต่ความเล่าร้อนขุ่นมัวหาประโยชน์แก่นสารสาระต่อตนเองไม่ได้เลย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้น่ะมันล้วนแต่เป็นเส้นทางของการไปพฤติปฏิบัติทั้งนั้นแหละ อะไรส่วนหนึ่งกับส่วนที่เจ้าต้องแก้ไข อีกอันหนึ่งกับส่วนที่เป็นอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ควรต่อการทำให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราพูดเรียกว่ามันมีสองสองเส้นทางเส้นหนึ่งควรจะชำระล้างเส้นหนึ่งควรจะปรับปรุงให้มันดีควรจะทำให้มันดี บนเส้นทางเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมมันอยู่สองเส้นนี้แหละไอ้คู่ขนานไป เห็นสิ่งใดควรจะปรับปรุงควรจะแก้ไขควรจะชำระเราก็ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงชำระสิ่งใดควรจะเจริญทำให้มันดียิ่งขึ้นรักษาให้มันมั่นคงเราก็ต้องรักษาต้องทำให้มันเจริญมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่านี่แหละถ้านักปฏิบัติธรรมมีความสมบูรณ์อยู่ในการประพฤติปฏิบัติแล้วการปฏิบัติธรรมนั้นก็ล้วนแต่จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าจนกระทั่งไปสู่จุดหมายปลายทางความพ้นทุกข์ความบริสุทธิ์ในจิตในใจนี้ได้อย่างแน่แท้จึงขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ สำคัญที่สุดเลยนะการอยู่ร่วมกันเนี่ย ให้มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันมันจะเป็นเครื่องผูกมัดกันตลอดไป ถึงแม้เราจากกันไปแล้วก็ยังระลึกถึงกันอยู่ตลอดเวลา เรามานึกถึงว่าพระที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ย ช่วงไหนปีไหนที่มีความพร้อมเพียงสามัคคีช่วยเหลือกันอะไรต่ออะไรดีเนี่ย แม้จากไปออกไปอยู่วัดจากไปที่อื่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่มันก็สนิทกันตลอดเลย แต่ถ้าอยู่วัดเนี่ยมันความสามัคคีกันไม่มีมันความช่วยเหลือกันไม่มีน้ำจิตน้ำใจไม่มีต่อกันเนี่ย พอแยกออกจากกันแล้วมันเหมือนหายเงียบเลยไม่สนใจใส่ใจเหมือนคนไม่รู้จักกันเลย มันเป็นแบบนั้น รุ่นไหนรุ่นไหนก็เป็นแบบนั้น แต่ว่ารุ่นไหนอยู่ด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงช่วยเหลือกันสมัยที่หลวงพ่ออยู่เนี่ย มันไม่มีอะไรนะไม่ไม่ใครกุฏิไหนทำอะไรเนี่ยไม่ไม่ต้องเรียกไม่ต้องบอกนะพอฉันข้าวอิ่มปุ๊บปุ๊บไปรวมกันเลยร้านนู้นร้านนี้ทำทางโยกรมทำนู่นนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บช่วยกัน เออมันมันมันพร้อมเพรียงกันเสมอทำอะไรเนี่ยพร้อมเพรียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ขององค์นั้นองค์นี้แล้วองค์อื่นไม่ได้ไปสนใจไม่มีเลย แต่พอพอฉันข้าวอิ่มปุ๊บจะทำมันนู่นไปกันหมดเลยไป ดูไปถึงเวลาตีตาเป็นจึงเลิกกัน เป็นแบบนั้นแล้วพอเราเราออกออกจากที่นี่ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเราก็ไปมาหาสู่กันอย่าไปแยกย้ายก็ไปอยู่ห่างจากต่างจังหวัดไกลขนาดไหนเราก็ติดต่อเราก็พูดคุยอยู่มีอะไรใครขาดแคลนใครจำเป็นอะไรมันก็รู้ข่าวกันไปส่งไปให้อะไรหน่อยมันก็ผูกมัดผูกพันกันอยู่ตลอด ใช่ไหมล่ะไอ้เนี่ยมันเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันเนี่ยในขณะที่เราอยู่ร่วมกัน ก็ให้ให้รู้ด้วยว่าการอยู่ร่วมกันของเราไม่ได้อยู่ร่วมกันตลอดอนันตกาลหรอกมันอนิจจัง เราอยู่เราอยู่ร่วมกันเดี๋ยวก็ต้องมีการจากกันเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการจากกันเราอยู่ร่วมกันด้วยความรักด้วยความสนิทสนมกัน เราจากก็จากกันด้วยความระลึกถึงกัน ไม่ใช่ไม่ใช่จากด้วยความหน้าบึ้งหน้างอกันจากด้วยการด่าแช่งชักกันนะ มันไม่เป็นมงคล เพราะเราชีวิตของเราเราอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก อยู่ได้ก็ชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแหละเราต้องอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ อยู่เป็นหมู่เป็นคณะเราก็ทำให้คนอื่นเขารักดีกว่าทำให้คนอื่นเขาเกลียดใช่ไหมล่ะ อยู่ให้คนอื่นเขารักอยู่อย่างอยู่อย่างมิตรอย่าอยู่อยู่อย่างศัตรู อย่าอยู่อย่าทำอย่างอย่าทำให้เขาเกลียด ต้องทำให้เขารักเราเออ ทำให้เขาเมตตาเรา จึงสมกับเป็นเราอยู่ร่วมกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันก็มีโอกาสที่เราจะสร้างมิตร นะไม่ใช่สร้างศัตรู ถ้ามีน้ำจิตน้ำใจต่อกันมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่อยู่ที่ไหนมันก็ได้ได้แต่มิตรนี่แหละ มันไม่ได้ศัตรูหรอก แต่การได้ศัตรูก็เพราะมันไม่มีพรหมวิหาร อ่ามันมีแต่กิเลสเอากิเลสออกมาใช้ มีแต่ความมีแต่ความเอารัดเอาเปรียบมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความเพ่งโทษผู้อื่น มีการมีแต่การติฉินนินทาผู้อื่นแต่ตัวเองไม่เคยติตัวเองแบบนั้น มันไม่ได้แบบนี้ เพราะฉะนั้น การอยู่ร่วมกันเนี่ยชั่วระยะจะสั้นหรือจะยาวก็ตามมันเป็นโอกาสที่เราจะสร้างมิตรขึ้นมา เป็นอย่างนั้น สร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรู อยู่ให้เขารักดีกว่าให้เขาเกลียด ต้องจำไว้เสมอเลยแบบนี้ เอาแยกย้ายเปลี่ยนอิริยาบถกันเนาะ
พระอาจารย์ถามอีกข้อหนึ่งแต่ที่อย่างหลวงตาท่านเทศสมัยก่อนนะคะเทศอบรมพระน่ะอ้าวว่าไงท่านมหานี่
อืม
เป็นองค์ไหนคะ
นะ
ที่ที่ที่เก่าๆอ่ะ
มัน มันมีหลายรุ่น
เหรอฮะ
เออมีหลายรุ่นแต่รุ่นแต่มาอยู่ไม่มีมหาหรอก
ใช่ไหมคะอ๋อ
เออ
บางทีก็บอกเอาท่านปัญญาเป็นอะไรเงี้ย
บางช่วง บางช่วงมันก็มีมีพระมหาก็มาอยู่สั้นๆอยู่ไม่ได้
อ๋อ
นานหรอก อ่ะรับพรเนี่ยรับพรเนี่ยจะอนุโมทนาให้พร โอ้แดดจัดเลย ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภาวะตุสาภมังครังราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนะสาภธรรมานุภาเวนะสาภสังฆานุภาเวนะสทาโสถี ภาวันตุเต
สาธุ
อ้าวแยกย้ายกันเนาะ
สาธุ